สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังและไปเรียนรู้กันเลยค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรนักเรียนทราบไหมคะ แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงดึงดูดที่กระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลกและวัตถุที่อยู่ใกล้โลกซึ่งมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกจึงทำให้วัตถุมีน้ำหนักและตกสู่พื้นโลกเสมอ อย่างเช่นใบไม้ร่วงหรือฝนตกดังในภาพนี้นะคะ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่ว่าสิ่งของต่างๆรอบตัวนั้นล้วนวางอยู่บนพื้นโดยที่ไม่ลอยนะคะ นักเรียนเคยเคยมีความสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าโลกของเรามีแรงชนิดหนึ่งมากระทำต่อสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกแรงนั้นจะเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกหรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือแรงดึงดูดของโลกนั่นเองนะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าผู้ที่ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนี้คือใครนะคะ เขามีชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก เขาพบทฤษฎีนี้โดยบังเอิญนะคะ จากการที่เขาสังเกตผลแอปเปิลที่หล่นจากต้นแล้วก็ร่วงสู่พื้นนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันก็เกิดความสงสัยว่าทำไมผลแอปเปิลถึงตกลงสู่พื้นนะคะ แล้วก็ศึกษาจนได้เป็นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอนักเรียนดูนะคะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ ลักษณะของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกจะมีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ นักเรียนดูจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ที่ตำแหน่งเดียวกัน แรงโน้มถ่วงของโลกจะกระทำต่อวัตถุเพิ่มขึ้นตามมวลของวัตถุนั้นๆนะคะ แรงโน้มถ่วงจะลดลงเมื่อระยะห่างของวัตถุจากศูนย์กลางของโลกเพิ่มขึ้นนะคะ นี่เป็นลักษณะของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องลักษณะของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ กิจกรรมนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างการทดลองจากคลิปวิดีโอของคุณครูเบญจพรศรีสุขกองกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง ผลของแรงโน้มถ่วงของโลก วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมที่หนึ่ง ผลของแรงโน้มถ่วง จุดประสงค์ สังเกตและอธิบายผลของแรงโน้มถ่วงของโลกที่มีต่อวัตถุ ระบุปัญหา แรงโน้มถ่วงของโลกมีผลต่อวัตถุอย่างไร สมมติฐาน แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก อุปกรณ์ หนึ่ง กระดาษหนึ่งแผ่น ขยำเป็นก้อน สอง ถุงพลาสติกหนึ่งใบ สาม ยางลบหนึ่งก้อน สี่ ใบไม้แห้งหนึ่งใบ วิธีทดลอง โยนวัตถุขึ้นไปในอากาศ จากนั้นสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุ ตารางบันทึกผลการทำกิจกรรม หนึ่ง เมื่อโยนก้อนกระดาษขึ้นสู่อากาศ ให้นักเรียนคาดคะเนผลการทดลองว่าก้อนกระดาษจะตกพื้นหรือไม่ตกพื้น จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองลงในตารางนะคะ ผลการทดลอง ก้อนกระดาษจะตกพื้น ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทิศขึ้นแล้วลง สอง ถุงพลาสติก เมื่อนักเรียนโยนถุงพลาสติกขึ้นสู่อากาศ ให้นักเรียนคาดคะเนผลการทดลองว่าถุงพลาสติกจะตกพื้นหรือไม่ตกพื้น จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในตารางนะคะ ผลการทดลอง ถุงพลาสติกจะตกพื้น ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุจะมีทิศขึ้นแล้วลง สาม ยางลบ เมื่อโยนยางลบขึ้นสู่อากาศ ให้นักเรียนคาดคะเนว่า ยางลบจะตกพื้นหรือไม่ตกพื้น จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในตารางนะคะ ผลการทดลอง ยางลบจะตกพื้น ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุจะมีทิศขึ้นแล้วลง สี่ ใบไม้แห้ง เมื่อโยนใบไม้แห้งขึ้นสู่อากาศ ให้นักเรียนคาดคะเนว่าใบไม้แห้งจะตกพื้นหรือไม่ตกพื้น จากนั้นบันทึกผลลงในตารางนะคะ ผลการทดลอง ใบไม้จะตกพื้น ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุจะมีทิศขึ้นแล้วลง สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่า เมื่อโยนวัตถุต่างๆขึ้นไปในอากาศ วัตถุจะตกลงสู่พื้นเสมอ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะโลกมีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อวัตถุต่างๆบนโลก จึงดึงดูดวัตถุต่างๆ ให้ตกลงสู่พื้นโลกได้
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอการทดลองเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอการทดลองจากคุณครูเบญจพรศรีสุขกองด้วยนะคะ แล้วนักเรียนไปบันทึกผลลงในหน้า ห้าสิบหก ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะนี่นะคะเป็นตารางบันทึกผลการสังเกตนะคะ แล้วก็สรุปผลให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะต้องดูด้วยนะคะว่าอ่ะได้มีการเขียนสมมติฐานมาให้ได้ยังนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนเองนะคะ โดยจะต้องล้อคำจากการระบุปัญหานะคะ การระบุปัญหาในที่นี้นะคะ เขาระบุมาให้เราว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีผลต่อวัตถุอย่างไรนะคะ เราก็ต้องเขียนสมมติฐานประมาณนี้นะคะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีผลทำให้วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นโลกนะคะ และนักเรียนก็บันทึกให้เรียบร้อยแล้วก็สรุปผลด้วยค่ะ ช่องนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะถ้าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ในแนวตรงนะคะ ก็วาดลักษณะแบบนี้นะคะ ทำลูกศรวัดตรงแบบนี้นะคะ บนพื้นนะคะ ถ้าเคลื่อนที่แบบอิสระนะคะ เราก็วาดลูกศรแบบนี้นะคะ คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เพราะเหตุใดเมื่อโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศ วัตถุจึงตกสู่พื้นเสมอ นักเรียนทราบไหมคะว่าเพราะเหตุใด เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลก ไม่ว่าจะโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศ หรือปล่อยวัตถุจากที่สูง วัตถุต่างๆจะตกสู่พื้นเสมอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียนดูนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีมวลของวัตถุนะคะ ถ้ามวลนะคะ ถ้าวัตถุนั้นเนี่ยมีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อยนะคะ แต่ถ้าวัตถุนั้นมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก วัตถุนั้นจึงมีน้ำหนักมากนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นแครอทนี้นะคะ มีน้ำหนัก เก้าจุดแปด นิวตัน หรือถ้าเป็นมวลนะคะ ก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ นักเรียนดูนะคะ มีน้ำหนักมากหรือน้อยคะ อันนี้มีน้ำหนักน้อยนะคะ มวลก็จะน้อยไปด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นอ่ะน้ำหนักของ มะเขือเทศนะคะ มีน้ำหนัก สี่สิบเก้า นิวตันนะคะ น้ำหนักเยอะนะคะ มวล ก็จะเป็น ห้า กิโลกรัมนะคะ มวลก็จะ มากไปด้วยนะคะ น้ำหนักมาก มวลก็จะมากตามกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุก็คือ มวลกับวัตถุเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ยิ่งห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้นนะคะ แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะทำไมคะ จะยิ่งลดน้อยลงนะคะะดูตัวอย่างนะคะ ดูนะคะ ตรงกลางนี้เป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ที่เป็นสีส้มๆนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ นักเรียนดูนะคะว่า ยิ่งอยู่ไกลออกไปจากจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ แรงดึงดูดที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งน้อยลงนะคะ เห็นไหมคะว่า อ่ะตำแหน่งนี้นะคะ วัตถุนะคะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกเยอะกว่าตำแหน่งนี้นะคะทำให้วัตถุนี้นะคะมีน้ำหนัก น้อยกว่านะคะตำแหน่งที่ที่อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ เห็นไหมคะว่าตำแหน่งนี้นะคะจะมีน้ำหนัก ยี่สิบเก้าจุดสี่ นิวตันนะคะ หรือมีมวล สาม กิโลกรัมนะคะ ซึ่งจะน้อยกว่าฝั่งนี้นะคะ ที่มีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ที่มีน้ำหนัก สี่สิบเก้า นิวตัน แล้วก็มีมวล ห้า กิโลกรัมนะคะ แสดงว่า แสดงว่าอะไรคะ ยิ่งห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้น แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งน้อยลงนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุนะคะ มีอะไรบ้างคะที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุ ก็จะมีมวลนะคะกับระยะห่างจากจุดศูนย์กลางนะคะ อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนทำเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องว่างหน้าข้อความที่เป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อ่ะมาดูมีห้าข้อข้อที่หนึ่ง วัตถุทุกชนิดที่อยู่บนโลกมีน้ำหนักเพราะมีแรงดึงดูดของโลกถูกไหมคะ แรงดึงดูดของโลกกับแรงโน้มถ่วงของโลกนี่อันเดียวกันไหมคะ อ่าอันเดียวกันนะคะ มีเรียกชื่อไหนก็ได้นะคะถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะข้อที่สอง เมื่อเดินขึ้นบันไดหลายขั้น จะรู้สึกเหนื่อย กว่าเดินที่พื้นราบถูกหรือผิดคะ ถูกไหมคะถูกนะคะเพราะว่าอะไรคะ ยิ่งสูงขึ้นไปยิ่งเดินไปเรื่อยๆนะคะทำไมคะ เหมือนกับเรานะคะต่อต้านแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นแรงที่ดิ่งลงสู่พื้นถูกไหมคะ แต่เราเนี่ยขึ้นบนนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยต้านกับแรงโน้มถ่วงอยู่นะคะ เราก็จะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ข้อที่สาม ใบไม้แห้งหลุดร่วงจากต้นแล้วลอยในอากาศ ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ ใบไม้แห้งร่วงจากต้นแล้วลอยไปในอากาศนะคะ ลอยไปในอากาศ แต่ก็พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะต้องร่วงหล่นสู่พื้นอยู่ดีนะคะ ถ้าข้อไหนผิดนะคะ ไม่ต้องทำเครื่องหมายนะคะ ข้อที่สี่ นกมีปีกจึงสามารถบินอยู่ในอากาศได้ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงไหมคะ ข้อนี้ ข้อที่สี่เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงไหมคะ ไม่ได้เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงนะคะ นกนะคะมีโครงสร้างทางร่างกายที่สามารถทำให้บินได้นะคะ ไม่ได้มีผลมาจากแรงโน้มถ่วงนะคะ ข้อที่ห้า น้ำตกไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ถูกต้องนะคะ เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ นะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ มวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร มีความสัมพันธ์กันไหมคะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือย้ายได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ดังนั้นมวลของวัตถุจึงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ก็คือถ้ามีมวลมากจะเคลื่อนที่ได้ยาก มีมวลน้อยจะเคลื่อนที่ได้ง่ายนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ ดูภาพแล้วเติมข้อความเกี่ยวกับมวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ตู้ไม้ในภาพมีมวลมากหรือน้อยคะ เด็กผู้ชายคนนี้เหงื่อแตกเลยค่ะ มีมวลมากหรือน้อยคะ มีมวลมากนะคะ จึงมีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรคะ มีมวลมากเคลื่อนที่ยากหรือง่าย เคลื่อนที่อย่างไรคะ ถ้ามีมวลมากจะเคลื่อนที่แบบไหนคะ จะทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากนะคะ เห็นไหมเด็กคนนี้เหงื่อแตกเลยนะคะ ภาพที่สอง หนังสือในภาพมีมวลมากหรือน้อยคะ มีมวลมากหรือน้อยคะ มีมวลน้อยนะคะ ทำให้ ทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรคะ อ่ะ ก็ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายนะคะ ข้อที่สาม มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไร มีความสัมพันธ์กันไหมคะ มีความสัมพันธ์กันที่ว่าโลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลมากด้วยแรงมาก จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมาก และโลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลน้อยด้วยแรงน้อย จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักน้อยนะคะ เอาใหม่นะคะ ถ้าวัตถุนั้นน่ะมีมวลมากนะคะ โลกก็จะดึงดูดมากนะคะ ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมาก แต่ถ้าวัตถุนั้นมีมวลน้อยนะคะ โลกก็จะดึงดูดได้น้อยนะคะ ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักน้อยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงและข้อจำกัดที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อ่า เรามาดูประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกก่อนนะคะ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยที่ไม่ลอยไปมานะคะ เราก็ยืนอยู่บนพื้นได้นะคะ โดยที่เราไม่ลอยนะคะ ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศนะคะ ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกสู่พื้นโลกนะคะ ข้อจำกัดทีนี้นะคะ มาดูข้อจำกัดที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกบ้างนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้าง การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก เราจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบาก อย่างเช่นการขึ้นบันไดอะคะ เราจะทำตรงกันข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกเหนื่อย หรือเราไปปีนเขานะคะ เราไปเดินเขาเดินป่านะคะ เราไปเดินบนที่สูงๆ เราก็จะรู้สึกเหนื่อยนะคะ อ่ะ มีอะไรอีกคะ ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดขึ้นไปสูงๆได้นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นพื้นจะทำให้ชำรุดนะคะ เพราะว่าของจะต้องตกสู่พื้นโลกเสมอนะคะ ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้นะคะ อ่า นะคะ ก็เป็นข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ครูจะสรุปเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกให้นะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ คุณครูจะสรุปในสี่ประเด็นดังนี้นะคะ ประเด็นแรกนะคะ คุณครูจะสรุปเรื่องมวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ คุณครูจะสรุปว่าวัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนะคะ ประเด็นที่สองนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ ทำให้วัตถุมีน้ำหนักนะคะ อ่ะ คุณครูก็จะสรุปว่าวัดน้ำหนักของวัตถุโดยเครื่องชั่งสปริงนะคะ ต่อไปนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ มีผลทำให้วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นเสมอ คุณครูก็จะสรุปว่าที่ตำแหน่งเดียวกันบนโลก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ จะมีค่าเท่ากันนะคะ ประเด็นเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คุณครูสรุปแตกออกมาด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุและก็ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ในประเด็นมวลของวัตถุ วัตถุที่มีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุจะมีค่าน้อย ทำให้วัตถุมีน้ำหนักน้อยนะคะ แต่ถ้าวัตถุมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุก็จะมาก ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากนะคะ ในประเด็นระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก คุณครูจะสรุปว่า เมื่อวัตถุอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดลงนะคะ ยิ่งห่างมาก แรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดลงนะคะ ก็มีสี่ประเด็นนะคะที่คุณครูสรุปให้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่คุณครูสั่งนะคะ เฉพาะหน้าที่คุณครูสั่งเท่านั้นนะคะ และเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องตัวกลางของแสงนะคะ คุณครูจะสอนแบบออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนรีบเคลียร์งานทั้งหมดที่คุณครูสั่งนะคะ และเตรียมตัวเรียนแบบออนไลน์นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียน และผู้ปกครองที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟัง และทำงานเรียบร้อยมาตลอดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ